ลองนึกภาพตามนะครับ โรงงานของเราเนี่ยมีทั้งคนที่เก่งที่สุด มีการวางผังโรงงานที่แบบ ยอดเยี่ยมมากๆแล้ว แต่เชื่อไหมครับว่ามันยังขาดจิ๊กซอว์อีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นสุดท้ายที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้โรงงานของเรากลายเป็น Smart Factory ที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ
ทีนี้คำถามก็คือไอ้จิ๊กซอว์ชิ้นที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าโรงงานของเราไปได้ขนาดไหนกันเชียว
และคำตอบก็คือ องค์ประกอบที่ สาม นี่เองครับ คือนอกจากคนเก่งๆ กับผังโรงงานที่ดีแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องการก็คือ ระบบประสาทดิจิทัลครับ ใช่แล้วครับฟังไม่ผิด ระบบประสาทที่จะมาเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน เจ้าระบบประสาทที่ว่าเนี่ยนะครับ มันก็คือ AI ERP นั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่โปรแกรมที่เอาไว้เก็บข้อมูลเฉยๆนะ แต่มันคือสมองกลที่สามารถคิด วิเคราะห์ แล้วก็ส่งต่องานไปให้ทุกแผนกได้แบบเนียนกริบเลย เอาละเรามาลองไปดูการเดินทางของโรงงานอัจฉริยะแห่งนี้กันดีกว่าครับ ว่ามันทำงานยังไง
โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย โซนต้นน้ำหรือถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ก็เหมือนกับเป็นสมองส่วนหน้าของโรงงานเลย เป็นจุดที่การวางแผนแบบฉลาดฉลาดทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นจากตรงนี้แหละครับ อย่างแรกเลยลองนึกถึงฝ่ายขายนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากเลยที่เซลล์รับออเดอร์มาก่อน แล้วค่อยวิ่งไปถามฝ่ายผลิตว่า พี่ทำทันไหม แต่พอมี AI ERP เข้ามาปุ๊บ โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ ระบบมันจะช่วยพยากรณ์ความต้องการล่วงหน้าได้เลย แล้วพอเซลล์คีย์ออเดอร์เข้าไปปั๊บ ระบบจะคำนวณกำลังการผลิตทั้งหมดที่มี และตอบกลับไปหาลูกค้าได้ทันทีเลยนะครับว่าจะส่งของได้วันไหนเป๊ะๆเลยด้วย
ต่อไปขยับมาดูที่ฝ่ายวิศวกรรมกันบ้าง จากเมื่อก่อนที่ต้องมานั่งส่งแบบแปลนที่เป็นกระดาษไปมา ซึ่งมันเสี่ยงมากที่ข้อมูลจะตกหล่นใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เนี่ยพอออกแบบในโปรแกรม แคด เสร็จปุ๊บ ระบบ AI มันจะดึงรายการชิ้นส่วนทั้งหมด หรือที่เราเรียกกันว่า BOM เนี่ยเข้าไปในระบบ ERP ให้เลยอัตโนมัติ ผลคืออะไรครับ ผลก็คือเราสามารถประเมินต้นทุนการผลิตจริงได้ตั้งแต่ยังไม่ทันจะเริ่มสร้างของชิ้นนั้นเลยด้วยซ้ำ แล้วมาถึงจุดที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยนะ ฝ่ายวางแผนการผลิตครับ คือลืมเรื่องปวดหัวกับไฟล์ Excel ไปได้เลย เพราะว่าเจ้า AI เนี่ยมันจะจัดลำดับงานให้เองเลย ให้มันสอดคล้องกับ flow ของโรงงานที่ดีที่สุด ในขณะเดียวกันนะครับ ฝ่ายจัดซื้อก็สบายขึ้นเยอะ เพราะสามารถสั่งวัตถุดิบแบบ just in time ได้อัตโนมัติเลย ปัญหาของขาดสต็อก หรือว่าของล้นคลังเนี่ยหายไปเลยครับ เอาละครับ พอสมองส่วนหน้าวางแผนทุกอย่างมาอย่างดีแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาส่งสัญญาณทั้งหมดลงมาสู่หัวใจของการปฏิบัติการ ซึ่งก็คือพื้นที่หน้างานจริง ๆ ในโรงงานของเรานั่นเอง
พอมาถึงหน้างานปุ๊บนะครับ ลืมภาพกองกระดาษไปได้เลยครับ เพราะทุกอย่างจะถูกแทนที่ด้วยข้อมูลดิจิทัลที่แม่นยำ พนักงานไม่ต้องมารอใบสั่งงานที่เป็นกระดาษอีกต่อไปแล้วครับ
ทีนี้พนักงานจะได้รับคำสั่งงานผ่านทางแท็บเล็ตแทน และที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือพวกเครื่องจักรต่างๆ ที่มี ไอ โอ ที หรือเซ็นเซอร์ที่ต่อเน็ตได้เนี่ย มันจะคอยส่งข้อมูลการผลิตกลับมาที่ระบบ อี อาร์ พี แบบสดๆ เลย แบบ real time นั่นก็หมายความว่าผู้บริหารจะเห็นเลยว่าตอนนี้ผลิตไปถึงไหนแล้ว จะอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ เหมือนที่เราเห็นในตารางนี้เลยครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการซ่อมบำรุงที่จะพลิกโฉมไปเลย จากเดิมที่เราต้องรอให้มันพังก่อนแล้วค่อยซ่อม ไปสู่การรู้ล่วงหน้าเลยว่าจะพังเมื่อไหร่ เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ ตัว เอ ไอ เนี่ยจะคอยวิเคราะห์แรงสั่นสะเทือนของเครื่องจักรอยู่ตลอดเวลา เพื่อคาดการณ์ว่า เอ๊ะ เครื่องนี้น่าจะใกล้พังแล้วนะ พอรู้ปุ๊บ ระบบ อี อาร์ พี ก็จะไปหาคิวว่าง แล้วจองคิวซ่อมแทรกเข้าไปในตารางการผลิตให้เลยอัตโนมัติ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก่อนที่เครื่องจะพังจริง ๆ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไร ก็คือเราป้องกันไม่ให้สายการผลิตต้องหยุดชะงักแบบกระทันหันได้เลย แล้วเรื่องคุณภาพล่ะ จากที่เมื่อก่อนต้องมานั่งจดผล คิว ซี ลงกระดาษ แล้วค่อยเอามาวิเคราะห์กันทีหลัง ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ เราใช้กล้อง เอ ไอ หรือที่เรียกว่า Computer Vision มาช่วยตรวจสอบสินค้ากันแบบสดๆ เลย แล้วถ้ามันเจอของเสียปุ๊บนะ ระบบจะส่งข้อมูลเข้า อี อาร์ พี ทันที เพื่อวิเคราะห์เลยว่า เอ๊ะปัญหานี้มันเกิดจากเครื่องจักรตัวไหนกันแน่ หรือว่ามาจากพนักงานกะไหนทำให้เราแก้ปัญหาได้ตรงจุดและรวดเร็วมาก พอสินค้าผลิตเสร็จเรียบร้อย การเดินทางก็ยังไม่จบแค่นี้นะครับ เรามาถึงโซนสุดท้ายกันแล้ว นั่นก็คือ ปลายน้ำซึ่งเป็นขั้นตอนที่สินค้าจะถูกส่งไปถึงมือลูกค้า พร้อมๆกับที่เราสามารถติดตามผลลัพธ์ทางธุรกิจอย่างสมบูรณ์แบบ อย่างในคลังสินค้าเนี่ย เอ ไอ มันจะคิดให้เลยว่าควรจะเก็บของชิ้นนี้ไว้ตรงไหน ถึงจะหยิบง่ายที่สุดสำหรับออเดอร์ต่อไป แล้วพอถึงเวลาต้องส่งของ ระบบก็จะคำนวณเส้นทางที่ดีที่สุดให้เลยครับ ทั้งประหยัดเวลา ประหยัดน้ำมัน ทุกอย่างเป็นอัตโนมัติหมด และนี่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของฝ่ายการเงินที่จะเปลี่ยนจากการนั่งทำรายงานย้อนหลัง มาเป็นการมองเห็นข้อมูลเชิงลึกได้แบบเรียลไทม์เลย แล้วลองนึกภาพตามนะครับ ทุกๆกิจกรรมเลย ตั้งแต่การใช้น็อตแค่ตัวเดียว ไปจนถึงค่าไฟที่เครื่องจักรใช้ ทุกอย่างจะถูกคำนวณออกมาเป็นต้นทุนต่อหน่วยแบบเรียลไทม์นั่นหมายความว่าเราจะรู้กำไรขาดทุนได้ทันทีที่สินค้าผลิตเสร็จ ซึ่งข้อมูลแบบนี้นะครับ มันคือตัวเปลี่ยนเกมสำหรับผู้บริหารอย่างแท้จริงเลย เอาละครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว จะเห็นได้เลยนะครับว่าหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันก็คือ พลังของการรวมศูนย์ข้อมูลนั่นเอง ถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ เอ ไอ อี อาร์ พี เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนกับ จี พี เอส อัจฉริยะประจำองค์กรเลย คือมันไม่ได้มองเห็นแค่ถนนเส้นข้างหน้าเส้นเดียว แต่มันมองเห็นภาพรวมของทั้งเมืองทำให้มันสามารถนำทางองค์กรของเราไปสู่เป้าหมายได้แบบ ทั้งเร็วขึ้นและแม่นยำขึ้นมากๆ เพราะสุดท้ายแล้วเมื่อทุกๆ ส่วนทุกๆ แผนก มันทำงานสอดประสานกันได้อย่างลงตัวเป๊ะๆ สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ใช่แค่การทำงานอีกต่อไปแล้วละครับ แต่มันคือการบรรเลงบทเพลงซิมโฟนีที่สมบูรณ์แบบที่สุด